ดู สวย
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ชมวิวบรรยากาศสวยๆของเมืองมูทาลาที่ติดกับแม่น้ำแล้วนะคะ เปียวก็พาทุกคนเข้ามาชมร้านแซนด์วิชค่ะเราสามารถเลือกขนมปังได้ว่าเราอยากกินขนมปังแบบใด ขนมปังเพื่อสุขภาพหรือว่าขนมปังทั่วไปหรือว่างานะคะเปียวก็เลือกเอาขนมปังข้าวโอ๊กนะคะแล้วก็เขาสามารถนั่งกินอยู่ร้านหรือว่าเขาอาจจะเอากลับบ้านแล้วแต่นะคะค่ะก็จะมีซอสให้เขาเลือกนะคะแล้วก็ผักที่เขาต้องการเขาก็ถามว่าเขาต้องการผักเปรี้ยวสั่งแบบยาวนะคะค่ะมีขนมปังแบบยาวก็แบบครึ่งนะคะเขาก็จะหั่นให้เขานะคะ ส่วนผักเปรี้ยวก็เลือกเอามะเขือเทศแล้วก็หอมแล้วก็แตงกวาเอาซอสบาร์บีคิวนะคะนี่แหละค่ะทุกคนอาหารเช้าของเปรี้ยวแล้วก็อาหารเที่ยงของเปรี้ยวในในราคาเก้าสิบห้าค่ะนี่บรรยากาศนะคะเขาสามารถหยิบน้ำโค้กน้ำดื่มนะคะเขาก็จะบวกเพิ่มนี่แหละค่ะบรรยากาศน่านั่งนะคะเมืองของเขาในช่วงเวลาเช้าบ่ค่อยมีคนเดินพลุกพล่านค่ะเพียวชอบมากๆเลย
ไปซื้อซับเวย์นะไหมคะเป็น ขนมปังแซนด์วิชที่แบบว่าเป็นรสชาติไก่นะไหมคะอร่อยมากๆเลยไปชอบ <laughs> นี่แหละค่ะอาหารเช้าของเพียว ก่อนเริ่มงานนะคะด่วนๆไปจะซื้อเทียนะไหมคะ รสเอ่อราคาอยู่ที่เก้าสิบห้าครูเนอร์ค่ะทุกคน ทุกอย่างของขึ้นราคาหมดแล้วนะคะ แต่ว่าได้เยอะนะคะเพียวสามารถแบ่งกินตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงได้ด้วยนะคะ ในเมืองของเขานะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านที่เปียวชอบมาค่ะจะเป็นร้านอ่าแซนด์วิชนะคะส่วนตรงพุ่นก็จะเป็น ร้าน ขายแว่นตานะคะ เนี่ยค่ะเมืองของเขาเป็นไงนะคะทุกคน สะอาดสะอ้านมากค่ะทุกคนสังเกตนี่แค่ใบไม้ร่วงนะคะอย่างอื่นสะอาดหมดเลยนะคะ นี่ก็จักรยานเขาก็จะให้จอดอยู่ฝั่งขวามือค่ะ เป็น เมืองเล็กๆแต่ว่า จัดระบบระเบียบดีมากส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าโรงแรมนะคะสำหรับพักตรงนี้นะคะ โรงแรม ใกล้เมืองค่ะใกล้สถานที่ทุกอย่างฝั่งทั้งพุ่นก็จะเป็นเอ่อ ยิมนะคะเห็นว่าฟิตเนสที่เปียวชอบเขานะคะ นะคะนั่นก็เป็นห้องน้ำสาธารณะนะคะ เสียเงินเขาครั้งละนะคะเปียวก็บ่ได้เข้าโดนแล้วเนาะเปียวก็บ่รู้ เนี่ยค่ะอันนั้นจะเป็นร้านเฮ็ดเล็บนะคะมาเปิดใหม่นะคะ ร้านเฮ็ดเล็บส่วนตรงนั้นก็จะเป็นอ่าร้านขายยาค่ะ นะคะ แล้วก็มีร้านชูชิร้านชูชิร้านนั้นเปียวก็เข้าบ่อยค่ะกินบ่อยไปชอบนะคะ นี่ก็ที่จอดจักรยานอยู่ในเมืองของเขาเขาจะ อ่ารณรงค์ให้ปั่นจักรยานนะคะเพื่อสภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็ อ๋อนั่งรถ นั่งรถไฟค่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็น Cityhuset นะคะ เขาแบ่งโซนกันค่ะ ตรงที่เปรี้ยวมาเมื่อกี้ตรงฝั่งพุ่นนะคะ เป็นอ่า Gallerian เด้อค่ะ ก็จะมีห้างสรรพสินค้าขายพวกเสื้อผ้าขายเอ่อรองเท้านะคะขายอย่างหลายๆอย่าง ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น Cityhuset เห็นบ่คะ ก็จะมี loppis นี่คือร้านขายของเก่าค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารไทยนะคะ คนจีนนะคะ กับพนักงานเป็นคนไทย อันนี้ก็จะเป็นพวกประกันนะคะ ที่ขายบ้านขายหยังแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นร้านขายของเก่านะคะ loppis ที่เปียวมักมาค่ะ เปียวชอบเขามาซื้อของร้านนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าค่ะ ยี่ห้อนะคะ ค่ะ ร้านขายเสื้อผ้า นี่ร้านขายของเก่านะคะ มือสอง เปียวชอบมาค่ะร้านนี้ เปียวชอบอีหยังแบบเนี้ยค่ะ ถ้วยกาแฟ porcelain ค่ะ เปียวชอบ ดื่มกาแฟอร่อยมากเลยค่ะ อืม เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นเสื้อผ้าคุณผู้ชายนะคะ นี่แหละค่ะในเมืองของเรา ตรงนี้ร้านบ่ค่อยเหลือหลายนะคะ เห็นบ่เขาย้ายออก อันนี้ Lediga lokaler นี่คือร้านมันว่างนะคะ ค่าเช่าแพงค่ะ แล้วคนบ่ค่อยเดินนะคะ ในเมืองในมุมนี้ อันนี้จะเป็นร้านคนจีนค่ะ ขายพวกอาหารไทยอาหารจีนนะคะ โอ้ แหวน แหวนอันสีฟ้าๆใส่เปรี้ยวชอบ <laughs> แต่ว่าใส่แล้วเดี๋ยวก็ลอก เบิ่งเนี่ย อืม อันนี้ก็เป็นที่หยอดเงินสดนะคะ เปรี้ยวเคยหยอดนะคะ แต่เมื่อก่อนเดี๋ยวนี้บ่ได้หยอดแล้วค่ะ ส่วนตรงพุ่นก็เป็นร้านอาหารอ่าไทยนะคะ อ่า เป็นร้านแขกนะคะ แต่ว่ามีอาหารไทย ตรงพุ่นก็เป็นร้านนวดไทยนะคะ อันนี้เป็นธนาคารเก่าของเปียวนะคะ เปียวเคยเข้าธนาคารนี้ ตอนนี้เขาย้ายแล้วค่ะ เมืองเราย้ายหลายอย่างค่ะทุกคน เพราะว่าค่าเช่าแพงค่ะ คนที่เฮ็ดสีผิวนะคะ ผู้ใดที่อยากเฮ็ดสีผิวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถเนาะค่ะ จอดได้สี่ชั่วโมงนะคะ ต้องเสียค่าจอดนะคะ แปดโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ หลังจากนั้นก็ฟรีค่ะ อันนี้เปิดแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะ เกี่ยวโฆษณา <laughs> ส่วนร้านข้างในเป็นร้านเสื้อผ้าของลูกค้าเปียวเองค่ะเสื้อผ้าสวยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นร้านของคนจีนนะคะ เอ้ยของคนแขกค่ะ อาหารไทยแล้วก็อาหารแขกนะคะ นี่แหละค่ะเมืองของเขาเล็กนิดเดียวนะคะ บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างคะทุกคน นี่แหละค่ะเดี๋ยวเบลไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวจังใดเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเบลจะไปกินอาหารเช้าค่ะ แล้วก็จะเตรียมทำงานนะคะ เจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใดเนี่ยคะทุกคน แซนด์วิชของเปียวนาอร่อยหรือเปล่าคะ อันนี้แค่ครึ่งชิ้นนะคะ เปียวก็จุกแล้วค่ะ กินไปนำพากไปนำก็แซ่บค่ะทุกคน <laughs> ขนาดพากไปนำไปยังนึกอยากอีกเลยนะแม่ค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน อันวิถีชีวิตในต่างแดนนะง่ายๆค่ะ วันใดที่เปียวเตรียมอาหารบ่ทันนะคะ อันแล้วแฟนเปียวมีประชุมกระทันหันนะคะ เปียวก็ไปซื้อแซนด์วิชเนี่ยค่ะมากินนะคะ ง่ายๆค่ะ นี่แหละค่ะหลังจากที่กินเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เปียวก็รอลูกค้าค่ะ เปียวก็ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าปูเฮ็ดหยังให้เรียบร้อยเพื่อลูกค้าคนต่อไปเข้ามานะคะ เสร็จแล้วเปียวก็มากินกาแฟค่ะทุกคน นั่งชิวๆก่อนลูกค้าสิเข้าร้านประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ นี่ค่ะคือชีวิตคนทำงานนะคะ ชีวิตเปียวก็ค่อนข้างเร่งรีบนะคะ แต่เปียวพยายามให้ตัวเองบ่เร่งรีบนะแม่ค่ะ เหนื่อยแน่ค่ะ แต่ก็ภูมิใจที่เฮามีงานทำนะคะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกค่าครองชีพสูงมากนะคะ เฮาต้องช่วยเหลือกันนะคะ บ่ว่าจะเป็นสามีแล้วก็ภรรยาต้องช่วยกันทำงาน นี่แหละค่ะ สู้กันไปค่ะ ในยุคสมัยที่ข้าวยากหมากแพงเนาะค่ะ เลิกงานเปียวก็เอากาแฟแล้วก็เอาขนมมาเสิร์ฟแฟนให้เพิ่นนั่งรอเปียวนะคะ เพื่อที่จะกลับบ้านพร้อมกัน ขนมที่เปียวมาเสิร์ฟแฟน แฟนว่าเจ้าแม่นมันน้อย มันหน่อยคักเนาะ ย่านบ่อิ่มได้ไหมคะทุกคน
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
อืม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อืม
หลังจากเลิกงานค่ะ เปียวก็มารอแฟนนะคะ แฟนเปียวก็เตรียมเก็บอุปกรณ์นะคะก็กลับบ้านพร้อมกันค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเปียวก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่งวันนี้ท้องฟ้าสีแปลกดีนะคะ แต่เปียวก็ว่าสวยไปอีกแบบค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นจั่งใดนะคะ ชีวิตหนึ่งวันของเรานะคะ ในสวีเดนท้องฟ้าสดใสมาก แต่ในวันที่ฝนตกมารอชมกันนะคะว่าบรรยากาศข้างทางจะเป็นแบบใด เปียวเก็บบรรยากาศในวันที่ฝนตกมาให้ทุกคนได้ชมค่ะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสี ต้นไม้เปลี่ยนสีค่ะ สวยงามไปอีกแบบ นี่คือเสน่ห์ในเมืองนอกนะคะ ชีวิตในสวีเดนนะคะ สวยงามค่ะ มีหลากหลายให้เราได้เห็นเนี่ยค่ะ เห็นบ่คะ สีเขียว สีแดง สีน้ำตาลนะคะ นี่คือเสน่ห์ของฤดูใบไม้ร่วงค่ะ สวยงามไปอีกแบบ ในวันที่ฝนตกนะคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันในคลิปใหม่นะคะ